เป็นทรายเมื่อวานนี้ทรายเต็มกระบะรถพี่แอมเลย
น้องโกครับน้องโกคิดว่าเจ้ารถดำสี่คันนี้เนี่ยคันไหนแรงสุด
โกไม่แน่ใจครับพี่แอม
พี่แอมคิดว่าเจ้าปอยฝ้ายแรงสุด
อ๋อใช่เพราะรถเจ้าปอยฝ้ายเนี่ยมี2 speed คือ speed เต่า
เกียร์เต่ากับเกียร์กระต่าย
ใช่
เจ้าสามคันนี้นะเพื่อนๆยังไม่มีชื่อเลยนะมีแค่เจ้าปอยฝ้ายมีชื่อคนเดียว
ใช่
ใช่แล้ว พี่น้องโกเราลองเอาไปทดสอบดูไหมว่าคันไหนแรงสุด
โอเคครับพี่แอม
มาคู่แรกเอาไปเบอร์คู่เนาะ
ครับ
คู่แรกเป็นสองคู่นี้นะ
ใช
เป็นคู่นี้นี่ของพี่แอม
่ นี่ของน้องโก้นะเพื่อนๆสีแดง
มาใส่แบตกันก่อน แบตเตอรี่นี่เพื่อนๆใส่ยากที่สุดเลยนะมันต้องใส่ด้านใต้
ใช่
แถมแบบมันต้องค่อยๆระวัง
พลิก มันพลิกแบบเก่าไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆ
ใช่
แบบเก่านี่พลิกฟึบฟับฟึบฟับเสร็จแล้ว
อดทนนะครับน้องโกะจะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้วครับอดทนแป๊บนึงครับ
กระดูกจะหักแล้ว หนักจริงๆเลยรถคันนี้
เดี๋ยวพี่เอ็มใส่ไม่ได้
เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยม
ยังครับยังครับ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วครับ
ค่อยๆวาง โอเค โอ้โหเป็นลมไปแล้ว
นี่ดูนะเพื่อนๆอันนี้ใส่แบตตรงหัวรถนะเพื่อนๆ
ใช่ นี่
ง่ายจะตายอันนู้นใส่ด้านล่างอย่างยากเลย
ใช่
อันนี้
เสียบ
ยังไม่รู้นะเพื่อนๆว่า มันแบบพื้นที่มันน้อยเกินนะเพื่อนๆดูสิ โอ้โห ก็เลยต้องใช้ถ่านแบบนี้ นี่ต้องใส่ถ่านแบบนี้
โอเคของพี่แอมเสร็จแล้ว นี่เพื่อนๆเจ้ารถสองคันนี้นะคะมันเป็นรุ่นเดียวกันนะพี่แอมว่าถ้าแบบมันเต็มนะมันอาจจะวิ่งพอๆกันแต่ถ้าแบบมันไม่เต็มมันก็จะวิ่งช้า
ใช่
เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกัน วิ่งไปดีกว่าพี่แอมจะยกไปทำไม
เพราะว่าพื้นมันไม่พอเลยโอ้ขอยกไปเลยดีกว่า
โอเคอะไร <laughs> หลังเส้นนี้ เอาเส้นนู้นนะน้องโกะเอาช่องเดียว
ครับ
1 2 3 โอเค รถของน้องโก้แรงกว่า มาไปคู่ที่สองเลย มาเพื่อนๆคู่ที่สอง
โอ้โหน้องโกเดาถูกแน่ยังไงพี่แอมก็ชนะ
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบเดี๋ยวพี่แอมจะเปลี่ยนเป็นเกียร์เต่า โอเคไหม คู่ที่สอง เฮ้ยเกือบชน อ่ะพี่แอมปรับเป็นเกียร์เต่าแล้วนะน้องโก๊ะ
ครับ
1 2 3รถน้องโก๊ะแรงกว่า
โอ้พี่แอมเซมาหาน้องโก้ทำไม
Oh my god จริงๆมันก็สูสีทุกคู่นะเพื่อนๆแต่ว่าพี่แอมออกช้า
ใช่
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้เราเอาผู้ชนะมาแข่งกับผู้ชนะนะ
ใช่
ผู้ชนะกับผู้ชนะแข่งกันนะเพื่อนๆมาทายกันว่าคันไหนจะชนะ1 2 3เย้ รถพี่แอมชนะ เย้
เอ๊ะทำไมรถก็เป็นงี้อ่ะ
เฮ้ย รถน้องโก๊ะเป็นอะไรอ่ะอ้าว ไอตรงนี้หลุด เอาใหม่เพื่อนๆเมื่อกี้รถน้องโก๊ะคันชักหลุดไป
ไป
1 2 3เย้เจ้าสีแดงชนะนะคะเพื่อนๆ
ใช่ เธอ
ไปจับที่ก่อน
มาพี่แอมรอบนี้น้องโก้ขอเอา รถเจ้าปอยไฟเนี่ยไปแก้มือ
โอเคเจ้าปอยไฟพี่แอมสุดอยู่แล้วไป มาเพื่อนๆเจ้าปอยไฟขอแก้มือกับเจ้าสีแดงนะ
ใช่
ไป1 2 3โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเจ้าปอยไฟใช้เกียร์กระต่ายใช่ไหม
ใช่โอ้
ทำไม
ทำไมเมื่อกี้พี่แอมออกมาก่อนแล้วน้องโก้ออกทีหลังมันเฟ้วมาเลยอ่ะ
ใช่เพื่อนๆ
อย่างแรงอ่ะ พี่แอมอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวโดนชน
นี่มีการถอยเข้า เนี่ยถอยเข้า โอ้โหเพื่อนๆเจ้ารถดั้มสี่คันนี้ก็สูสีกันเลยนะชนะกันนิดเดียวเอง
ใช่
ยกเว้นเจ้าปอยฝ้ายถ้าใช้เกียร์กระต่ายนะชนะขาดลอยเลย
ใช่ พ่อครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์2 speed เหมือนเจ้าปอยฝ้ายให้หน่อยครับ
อุ๊ย
จะอัปเกรดเหรอครับ
ครับ
โอเค
น้องก็อยากอัปเกรด
ใช่ เราจะได้เอามาแบบแข่งกันอีกรอบว่าใครจะชนะ
ไว้เพื่อนๆต้องติดตามนะคะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะ
บายบาย น้องโก๊ะชอบสอง